เมื่อโดนแบบนี้ประกันช่วยอะไรได้บ้าง เมื่อเกิดเหตุชนกันคุณว่าประกันช่วยอะไรเราได้บ้างคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับรถดีมากขนาดไหน แต่อย่าลืมว่าบนถนนเราไม่ได้ใช้รถอยู่เพียงแค่คนเดียว เกิดมีรถอีกคันพุ่งมาชนท้ายรถเราอย่างจัง แล้วปรากฏว่ารถคันนั้นไม่มีประกัน และเขาไม่มีเงินจ่ายค่าซ่อมด้วย คุณว่าประกันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ถ้ารถเรามีประกัน ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2บวก3บวก ประกันก็จะออกค่าซ่อมรถให้เรา โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปยืนเถียงกับคู่กรณีค่ะ ประกันจะทำหน้าที่รับช่วงสิทธิ์ไปไล่เบี้ยเอากับคู่กรณีเองค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่รถเรามีประกันก็ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปติดตามเอาผิดกับคู่กรณีเอง ประกันแบบซ่อมเขาซ่อมเราแผนประหยัดสุดของครูพี่เอ๋3บวกเบี้ยต่างจังหวัดเพียงแค่ 4,790 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ ทุนซ่อมรถเรา 100,000 มีประกันอุบัติเหตุคนในรถให้อีกคนละ 100,000 และพิเศษไม่เหมือนใครก็คือมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เช่นรถเสียมีรถสไลด์ให้ 50 กิโลเมตร ฟรีนะคะ อยากมีประกันดีๆติดรถทักหาครูพี่เอ๋ค่ะ